ตอนนี้ที่บ้านกำลังฝนตกแบบพายุอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่คาจิกิ เพราะว่า ใช่ไหมเขาชื่อคาจิกิไหมคะ หอมมาก ไม่ชอบความเป็นหยกสดตรงที่มันหอมและยั่วน้ำลายนี่แหละ อือหือ อ่ะ อุ้ยน่านุ่มมากอยากเล่นอ่ะ อันนี้ จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรเดี๋ยวนะวิว โอ้ย หอม กะทิ มันละลาย ไม่อยากเคี้ยวเลย เพราะจริงๆไม่ต้องเคี้ยวมันก็แบบ เราจะงอนนะ แล้วเขาสวยมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลูก อันนี้ไส้ยังไม่ทะลักครับ ใกล้ละปริ่มเต็มทีดู เหมือนบีบสิวอะ มันหอมนวล แบบ อร่อย หอม หวาน มัน อันนี้ไม่ติดเค็มอ่ะ จริงๆถ้ามี เมื่อก่อนจะไม่ค่อยติดกะทิเค็ม แต่พอมาอยู่กรุงเทพ <laughs> เริ่มรู้สึกว่ากะทิมันต้องติดเค็มนิดนึง ร้านขนมหวานแถวๆบ้านเขาจะทำเหมือนใส่ เหยาะเกลือในน้ำกะทิมันจะแบบตัดหวานอย่างนี้ใช่ไหมคะ อร่อย <laughs> อร่อยจริงๆอันเนี้ย ดึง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 โอ๊ย มันนุ่มแบบ เขาเรียก มันเนียนมากๆเลยอ่ะ แบบอร่อย เราเอาอะไรมายั่วอีก ใกล้ละ มีละ